สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ผมก็มีทริคนะครับการใช้งาน Bitrix24 เช่นเดิมนะครับมาแนะนำโดยวันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำ เรื่อง การ add calendar นะครับของผู้อื่นเนี่ยเข้ามาแสดงใน calendar ของเรา รวมถึงการมอบสิทธิ์นะครับให้คนอื่นเนี่ยสามารถเข้ามาแล้วก็เห็น calendar รวมถึงรายละเอียดต่างๆนะครับในอีเวนต์ของเรานะครับ อันดับแรกนะครับ ให้เราเข้ามาที่ Calendar นะครับ พอเราเข้ามาที่ Calendar เนี่ยตามตัวอย่างเนี่ยของผมก็จะเห็นว่ามันมี Calendar หลายสีเลยนะครับ หลายสีแสดงว่า Calendar ของผมเนี่ยมีการเพิ่มนะครับ Calendar ของบุคคลอื่นเข้ามาด้วย ของผมเนี่ยก็จะเป็นสีส้มนะครับ ส่วนของ ทีมงานคนอื่นเนี่ยก็จะเป็นสีเขียวสีฟ้าบ้างนะครับ ตามตัวอย่าง เรามาเริ่มวิธีทำกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ ให้เราเข้ามาที่รูปเฟืองก่อนนะครับ เพื่อ เราเข้ามาที่รูปเฟืองนี้เพื่อเราต้องปรับ Your Time Zone นะครับ เป็น Asia Bangkok ก่อน เพราะว่าถ้าเราไม่ปรับตรงนี้ มันจะทำให้บางครั้งเนี่ยเราเชิญอีเวนต์ไปนะครับ แล้วเวลาในอีเวนต์จะคลาดเคลื่อนนะครับ ถ้าเกิดเขาเนี่ยทำการ add ปฏิทินเราไปแล้ว เขาเห็นอีเวนต์นั้นก็ทำให้ ช่วงเวลานั้นสับสนได้นะครับ ต่อไปเลื่อนลงมานะครับ ตรง Show Task นะครับ ถ้าเราต้องการให้ task ที่เราสร้างมาแสดงใน Calendar เนี่ย เราก็ติ๊กถูกได้ แต่ถ้าไม่ต้องการเนี่ย เราก็เอาออกนะครับ เอาเครื่องหมายถูกออก แล้วก็ต่อไป General นะครับ ก็เป็น Work Time นะครับ ใน Calendar เนี่ยเราสามารถตั้งได้นะครับว่าเวลาทำงานของเราเนี่ย ตั้งแต่วันไหนถึงวันไหนนะครับ ช่วงเวลากี่โมงถึงกี่โมง โอเค อันนี้ก็จะเป็นการตั้งช่วงเวลาก่อนนะครับ โอเค เสร็จแล้วเรากด Save นะครับ เมื่อเรากด Save เนี่ย นะครับ มันก็จะกลับมาที่ หน้าของ Calendar ของเราอีกรอบหนึ่งนะครับ เมื่อเราตั้งค่าในส่วนของการ Setting เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อันดับต่อไปเนี่ยต้องการ มอบสิทธิ์นะครับ ให้เขาเนี่ยสามารถเข้ามาเห็น Calendar ของเราได้รวมถึงอีเวนต์ต่างๆนะครับ ที่เราได้ลงไว้ใน Calendar เนี่ย เราก็ทำการเข้าในส่วนของ Calendar นะครับ เมื่อเราเข้ามาใน Calendar เนี่ย มันก็จะมี Calendar ส่วนตัวของเรานะครับ ตรงนี้นะครับเป็นชื่อ Calendar ให้เราติ๊กที่ปุ่ม Hamburger นะครับ แล้วเลือก Edit ตรงนี้เนี่ยเมื่อเราเข้ามานะครับ เราจะสามารถเปลี่ยนชื่อนะครับ Calendar ของเราได้ตรงนี้นะครับ แล้วก็สีนะครับ เราสามารถเปลี่ยนสีได้จากตรงนี้เช่นเดียวกัน นี่คือสีตัวอย่าง แล้วก็มี Other Color นะครับ สี เยอะแยะให้เลือกมากมาย แต่ถ้าทุกท่านเนี่ย ไม่ถูกใจสีที่ระบบนี้เนี่ย เราก็สามารถนำโค้ดสีจากอินเทอร์เน็ตนะครับ มาใส่ตรงช่องนี้แล้วติ๊กเครื่องหมายถูก มันก็เป็นการนำ สีนั้นนะครับ มาแสดง นี่ตามตัวอย่างผมก็จะเลือกเป็นสี เทาแล้วกันนะครับต่อไปเราเปลี่ยนสีเปลี่ยนชื่อเสร็จเรียบร้อยเนี่ย ถ้าเราไม่ต้องการกำหนดเรื่องสิทธิ์เราก็ทำการเซฟเลย แต่ ในคลิปนี้เราจะมาสอนการ เปลี่ยนสิทธิ์แล้วก็เพิ่มสิทธิ์นะครับ เราก็เข้ามาในส่วนของ Access Permission เมื่อเราเข้ามาใน Access Permission เนี่ยก็จะเห็นว่า มันมีค่า default ของระบบนะครับ ก็คือ all visitor เนี่ยบุคคลที่อยู่ใน TPA Application เนี่ยสามารถ add calendar ของคุณได้นะครับ แต่ว่า มันจะเป็นแค่ view availability เท่านั้นนะครับ ก็คือจะเห็นแค่ในส่วนของ status เท่านั้น จะไม่เห็นในส่วนของชื่อ event นะครับ แล้วก็รายละเอียดของ event เลยนะครับ เราก็กดคำว่า add กดคำว่า add นะครับ มันก็จะมีหน้าแบบนี้ขึ้นมาให้เรา ถ้าเราต้องการนะครับ มอบสิทธิ์ให้ใครเห็นชื่อ event นะครับ แล้วก็รายละเอียดของ event เนี่ย เราก็ใส่ชื่อเข้าไปได้เลยนะครับ อย่างผมนะครับจะ ให้อีกสิทธิ์อีก user หนึ่งผมนะครับ สามารถเห็น event ของ user นี้ได้นะครับผมก็search ไปพิมพ์แค่ชื่อนะครับ มันก็จะ ขึ้น รายละเอียดแบบนี้ขึ้นมา หรือถ้าเราไม่รู้ชื่อเนี่ย นะครับ เราก็สามารถ search เป็นแผนกก็ได้นะครับ ตรง select from structure นะครับ ตรงนี้มันก็จะเป็นในส่วนของแผนกนะครับ ที่เรา ใส่ไว้เนี่ยกรณีถ้ามีหลายคนนะครับ เราต้องการ แชร์เป็น หน่วยงานเลยเนี่ย เราก็มาเลือกตรงนี้ได้ เราก็มาเลือกตรงนี้ได้นะครับ เลือกเป็น all department employee นะครับ เพียงแค่นี้นะครับ บุคคลที่อยู่ในหน่วยงานนี้นะครับ ก็จะเห็น calendar ของคุณเลยนะครับ กรณีที่ต้องการแชร์ทีเดียวทั้งหน่วยงาน หรือ เราต้องการ แชร์ให้ Work Group เนี่ยเราก็กด Social Network Work Group ตรงนี้ก็ได้นะครับ เมื่อเรากำหนดชื่อตรงนี้เสร็จแล้วเราก็ทำการกด Save เลยนะครับ เมื่อเรากด Save ก็จะเห็นว่าชื่อสุวิชาเนี่ยได้รับสิทธิ์แล้วนะครับ ในการ View นะครับ View ตรงนี้พอเราคลิกเข้าไปเนี่ยมันก็จะมีdrop down นะครับ โดยคำว่า view เนี่ยมันก็จะหมายความว่า บุคคลที่ได้รับสิทธิ์ view จะเห็นชื่อ event นะครับ รวมถึงรายละเอียดของ event ทั้งหมดนะครับ นะตามนี้ คำแนะนำนะครับ การมอบสิทธิ์นะครับ เราควรจะตั้งให้เป็น View Availability and Name หรือ View นะครับ เราไม่ควรมอบสิทธิ์นะครับ ให้เขาเนี่ยสามารถทำการ edit calendar นะครับ รวมถึง event ของเรานะครับ หรือ full access เพราะว่าถ้าเราเลือก 2 ตัวเลือกนี้เนี่ยเขาจะมีสิทธิ์แก้ไข event นะครับ แล้วก็ calendar ของเราได้เต็มที่ แต่ว่ากรณีถ้าเกิดเรามีผู้ช่วย อันนั้นก็แล้วแต่การนำไปประยุกต์ใช้ของแต่ละบุคคลนะครับ เมื่อเรากำหนดสิทธิ์เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็น view แล้วเนี่ยเราก็กด save user ที่เรากำหนดชื่อไว้นะครับ เขาก็จะสามารถ add นะครับ calendar ของเราแล้วก็เห็นรายละเอียดต่างๆใน event ของเราได้แล้วนะครับ ต่อไปนะครับผมก็จะมาสาธิตนะครับ กรณีถ้าเราเนี่ยต้องการเพิ่ม calendar ของบุคคลอื่นเนี่ยเข้ามาใน calendar ของเราเพื่อ เราจะได้รู้นะครับว่าเขามีอีเวนต์มีกิจกรรมอะไรบ้างเนี่ยเวลานัดประชุมเนี่ยมันก็จะได้สะดวกนะครับในการที่เราจะนัดกับบุคคลดังกล่าวนะครับ อันดับแรกนะครับให้เราเข้ามาในส่วนของ calendar เช่นเดิมนะครับ เสร็จแล้วตรงคำว่า add ตรงนี้ครับเราเลือกปุ่มสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับ ให้เลือกเป็น drop down ขึ้นมา แล้วเลือก user calendar เสร็จแล้วเราก็พิมพ์ชื่อไปเลยครับ เราต้องการ add calendar ของใครเนี่ยเราก็สามารถพิมพ์ชื่อเขาไปได้เลย ตามตัวอย่างนี้นะครับ เมื่อเรา search หาชื่อเขาเราเลือกชื่อเขาแล้วเนี่ย มันก็จะมี calendar ของเขาขึ้นมาแบบนี้ เราก็ทำการติ๊กถูกนะครับ เพื่อเป็นการ add calendar ของเขาเนี่ยเข้ามา เสร็จแล้วกด save พอเรากด save นะครับ calendar ของเขาเนี่ยก็จะเข้ามาแสดง ใน calendar ของเราแบบนี้นะครับ สีส้มนี่คือ calendar ที่ผมเพิ่ง add มาเมื่อกี้นะครับ สีเทานี่คือ calendar ของผมนะครับ นี่นะครับเป็นผู้สร้าง เนี่ยครับคือเป็นการ add calendar ง่ายๆนะครับ เพื่อให้สะดวกต่อการนัดประชุมนะครับ วันนี้ผมก็ ขอจบนะครับ การแนะนำนะครับ trick การใช้งาน Bitrix24 เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ